ตอนนี้เห็น คาถาอย่างนี้เขาเอามาใหม่มั้ง เราไปอ่านดู บอกเข้าท่าดู คาถานี้ เรียวเทพ เขาถอยมาจากเทพนะ อ่านอยู่ดีก็ตกดีเลย พระพุทธเจ้า รับสั่งเทศว่าอย่างนั้นเนี่ย เป็น พุทธพจน์ หนักอยู่นะสะเทือนมากอยู่พระจิตตรงนี้ แล้วก็มาเทศให้ฟัง คือไอ้มันสำคัญอยู่ที่ภาชนะนะ คือใจนะเป็นภาชนะสำคัญ พระพุทธเจ้ารับสั่งอะไรออกมาจากพระทัยพระทัยที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ แล้วขันออกมาก็ ที่ ภาชนะที่รองรับมันก็มีแต่ส้วมแต่ฐานไปใช่ไหม แล้วมันก็เลอะเทอะไปตามหมดธรรมะก็เลยกลายเป็นส้วมเป็นฐานไม่มีความหมายอะไรพระพุทธเจ้าสอนโลกมานี่ประมาณเท่าไหร่แล้ว 2,500 กว่าปีเนี่ยนะ ออกจากพระทัยที่บริสุทธิ์ล้วนๆที่มีคุณค่าสูงสุดสูงสุดออกมาก็มา ลงมาที่ภาชนะรับก็มีแต่ส้วมแต่ฐาน ที่นี่ทำที่นี่ลงไปหาส้วมหาฐานมันจะเป็นยังไง มันก็เลอะเลอะเลอะไปตามกันฟังก็ฟังไปด้วยความเลอะเลอะเทอะเทอะปฏิบัติแบบเลอะเลอะเทอะเทอะไปหมด อย่างนี้ที่ศาสนาจึงไม่มีความหมายเมื่อลง เข้าส้วมเข้าฐาน ถ้าภาชนะเป็นภาชนะที่รับรองธรรมเต็มเหนียวอยู่แล้วมันก็เข้ากันได้ปั๊บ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 ยิ่งทำสูงเท่าไหร่ธรรมนี่ที่ออกลงไปรับกันนี่ก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น เชิดชูหัวใจผู้ฟังยกหัวใจผู้ฟังขึ้นเรื่อยเรื่อย เด่นเด่นเด่นดวงเลิศโลกนั่น นี่เราทำพระพุทธเจ้า ถ้าลงในส้วมในฐานก็กลายเป็นคลุกเข้ากับส้วมกับฐานไปเสีย ฟังเทศน์ควรฟังกิเลสหนาปัญญาหยาบไม่สนใจในอรรถในธรรมมันก็เป็นเท่ากับส้วมกับฐานนั่นแหละ ไม่ได้สับได้แสงได้เรื่องได้ราวฟังไปก็ไปอย่างนั้นนะ ไม่มีคุณค่าธรรมเพราะมันเข้าไปคลุกเข้ากับส้วมกับฐานแล้วส้วมฐานไม่ใช่สิ่งที่มีคุณค่าอะไรนะ อันนี้ลงไปก็เลยไปเจอเข้าก็เลยเป็นกลมกลืนเป็นเดียวกันกลายเป็นส้วมเป็นฐานสำหรับปุถุชนทั่วไปหมดผู้หนาด้วยกิเลสนะกิเลสก็คือส้วมคือฐานจะเป็นอะไรไป อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านแสดงไว้นั้นว่า ธรรมของพระพุทธเจ้า สิงสถิตอยู่ในหัวใจของบุคคลของคนมีกิเลสก็กลายเป็นธรรมปลอมไป ถ้าอยู่ในใจของ พระเจ้าก็เป็นธรรมอันเลิศเลอฟัง ท่านออกมาจากไหนถอดออกมาจากหัวใจท่าน ท่านพูดอย่างนั้น คนก็ถกเถียงกันเห็นไหมล่ะ พวกส้วมพวกฐานมันก็ขยี้ขยำธรรมนะ อ๋อก็ธรรมก็เป็นของบริสุทธิ์สุดส่วนแล้ว มันจะเป็นธรรมปลอมไปได้ยังไงวะ คือธรรมของพระเจ้าบริสุทธิ์สุดส่วนก็จริงแต่เวลาไป คู่เข้ากันกับจิตใจของปุถุชนมันก็กลายเป็นธรรมปลอมไปท่านว่าอย่างนี้นะท่านพูดสั้นๆเท่านั้นแหละ นี่ก็มาเถียงกันว่าก็ทำเป็นของจริง เขาไปคุกเข้ากันแล้วมันก็เป็นของจริงนะ ทางนี้มันก็โมโห มันก็ใส่ซะบ้างเลยสิ เอานี่ช่วยนี่เป็นส้วมเป็นฐานเต็มอยู่นี่แล้วเอาอาหารไปคุกเข้านี่จะกินได้ไหมแล้วก็ว่างั้นที เอาอันนี้อาหารก็เป็นอาหารแล้วส้วมเป็นส้วมแล้วมันจะปลอมไหมหรือไม่ปลอมถ้าไม่ปลอมจะกินได้ไหมมันก็ไม่กินได้ก็นั่นแหละมันปลอมอยู่ตรงนั้นนั่นแน่เอาตรงนั้นแล้วเข้าใจไหมพุ่มกับเราตอบเองมันคันฟันนะ เอาให้สดๆสดๆร้อนๆมัน ก็มันค้าเข้าแล้วของที่ควรจะรับทานตกลงอะไรเข้าไปนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรรับทานแล้วใช่ไหมล่ะนั่นมันก็เป็นอย่างนั้น นี่ท่านหลวงปู่มั่นท่านพูดเนี่ย เราก็มาขยายความเอาอีก เพราะท่านพูดส่วนรวม ใส่ปุ๊บ ส่วนรวมทีเดียวเลยว่าธรรมของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์สุดส่วนนั้น เมื่อเขาสิงสถิตอยู่ใน ปุถุชนก็กลายเป็นธรรมะปลอมไปท่านว่ากลางๆอย่างนี้ เวลาเราแยกออกไป ก็ พระอริยเจ้าก็มีหลายขั้น ธรรมมีหลายขั้นนะ ปุถุชนก็หนาแน่น ถ้ามันสิงสถิตอยู่กับปุถุชนล้วนๆแล้วก็เป็นธรรมปลอมล้วนๆนะ ถ้าไปสิงสถิตอยู่ในพระอริยเจ้าตั้งแต่ขั้นโสดาไปก็มีส่วนจริงส่วนปลอมสับกันไป ละเอียดไปถึงอสกิทาคาอนาคาธรรม ก็ละเอียดไปละเอียดไปจริงไปยิงไปถึงอรหันต์และจริงสุดส่วนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น คำว่าธรรมก็มีหลายขั้นของธรรม จิตใจของคนก็มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน ที่เป็นภาชนะสำหรับรับธรรม เพราะงั้นจึงเป็นฝักเป็นฝ่ายไม่ได้เป็นอันเดียวกันทีเดียวคำว่าปลอมความล้วนๆก็มี และปุถุชนล้วนๆนี้ เรียกว่าปลอม ถ้าเข้าขั้นอริยะตั้งแต่โสดาขึ้นไปก็ค่อยจริงแทรกกันเข้าพระสกิทาคาแทรกกันเข้าธรรมแทรกเข้าหนาเข้าถึงอนาคาก็ยิ่งหนาเข้าธรรมถึงอรหันต์สุดส่วนบริสุทธิ์เต็มที่นั่น <coughs> ทำเป็นขั้นขั้นตอนตอนนอน ลูกหลานเดี๋ยวพาไปเรียนหนังสือครูอาจารย์พามาก็ ให้นำไปปฏิบัตินะ อันนี้เราก็ไม่ค้านแม้เราตัวเท่าหนูก็เป็นแบบของหนูนั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็แบบของพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอก เป็นแบบแผนของศาสดาองค์เอกที่เป็นคติตัวอย่างแก่โลกเรื่อยมา จนกระทั่งท่าน ได้ทำรูปเรากราบไหว้บูชานี่ก็คือรูปของพระพุทธเจ้าเนี่ย คติตัวอย่างทุกอย่างออกมาจากพระพุทธเจ้าที่เป็นแบบฉบับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นแบบฉบับมาตั้งแต่ครั้งองค์ศาสดาทีนี้มาเป็นแบบฉบับในสมัยเหล่านี้ควรจะยึดได้ยังไงมันก็ไม่ขัดกัน อย่างที่ว่าหยดน้ำบนใบบัวอย่างนี้นะ เราจะค้านใครว่า หรือเราไม่ค้านแต่ว่าเราเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงเราก็ไม่มี คือไม่ค้านเห็นด้วยแล้วขออย่างนั้น เราจะกลายเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงอย่างนี้เราก็ไม่มี แต่ว่าการค้านทำที่สอนไปแล้วไม่มีที่คัดค้านแน่ ก็จะคัดค้านที่ตรงไหน หนูตัวหนึ่งก็เป็นหนูตัวหนึ่งเต็มตัวว่าไง ช้างตัวหนึ่งก็เป็นช้างเต็มตัวหนูเต็มตัวสัตว์ทุกประเภทเต็มตัวของเขาเอง อันนี้เรื่องนิสัยวาสนาบุญญาภิสงสารของคน มีหนักมีเบามากน้อยต่างกันก็เป็นตามสัตว์ตามส่วนของตัวเองเช่นศาสดาองค์เอกก็เป็นคติตัวอย่างแก่โลกทั้งสามเลยนั่น ทางนั้นก็ลองลงมาลองลงมา มีการที่ พี่น้องลูกหลานทั้งหลายนำไปเป็นคติตัวอย่าง นี่เราก็ก้าวเดินมาแล้วเนี่ยถ้าว่าผิดเราก็ต้องผิดไปแล้ว เราไม่ได้ผิดเป็นที่แน่ใจโดยลำดับมาตั้งแต่ ล้มลุกคลุกคลานตะเกียกตะกายจะเป็นจะตายก็เป็นคติตัวอย่างมา ที่ผลที่ได้มาจากวิธีนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือเหตุ บำเพ็ญมาอย่างไงผลได้มาเป็นลำดับลำดาก็ไม่มีที่ต้องตีเหตุคือการกระทำของเรา ว่าสมควรหรือไม่ที่จะรับผลเช่นนั้นเช่นนั้นขึ้นมาก็สมควรต่อกันเป็นลำดับ จนกระทั่งถึงว่า ผลเป็นที่พอใจก็เหตุก็เป็นที่พอใจมาแล้ว เมื่อเหตุไม่หนุนให้เต็มที่แล้วผลจะเต็มที่ได้ยังไง นี่เราก็ดำเนินมาแล้ว ถ้าเราจะต้องตีใน หนังสือเล่มนี้ที่จะไปเป็นคติตัวอย่างก็ต้องติเราซึ่งเป็นตัวเหตุนี่เอง การดำเนินของเราก็ไม่มีที่ต้องติเท่าที่ปฏิบัติมาผล ไม่มีที่ต้องติจะมาต้องติเหตุที่ตรงไหนนั่น นี่จึงว่าเราจะคัดค้านก็ไม่มีทางที่จะคัดค้านเพราะทำเป็นตามแท้ ก็มีจะเห็นด้วยที่เราเห็นด้วยไปก่อนแล้วด้วยการปฏิบัติของเราก็มีเท่านั้น ผู้ใดจะนำไปปฏิบัติก็ปฏิบัติ การเทศนาว่าการแล้วไม่ได้แบ่งสรรปันส่วน เอาผลรายได้และเสียจากผู้หนึ่งผู้ใด มีตั้งแต่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังแล้วจะนำไปเพื่อปฏิบัติตามนั้นผลมากน้อยก็เป็นประโยชน์ของตนเองเท่านั้นสำหรับเราเราไม่มีอะไร เราก็บอกแล้วเราไม่มีอะไรกับใคร มายกมายอก็เท่านั้น มาติฉินนินทาก็เป็นปากของตัวเองยกยอก็ปากของผู้พูดออกมาเอง ตำหนิติเตียนก็ปากคนนั้นเองมันก็เสียที่ปากตรงนั้นได้ที่ปากตรงนั้นเองมันไม่ได้ได้จาก ที่อื่นที่ใดนะได้จากปากของตัวเอง เป็นข้าศึกต่อตัวเองก็คือปาก พูดไม่สำรวมระวัง อยากพูดอะไรก็พูดไปสุ่มสี่สุ่มห้าภัยก็เกิดขึ้นจากปากเผาหัวใจตัวเองนอกจากนั้นยังไปแผดเผาหูคนอื่นให้จิตของเขาเศร้าหมอง มืดตื้อไปด้วยก็มีเยอะนั่น พูดที่ดีก็เป็นประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็ยังทำประโยชน์ให้คนอื่น ได้รับจากการได้ยินได้ฟังอีกนั่นมันก็เป็นขั้นขั้นตอนตอน สำหรับสิ่งที่ชมที่ตินั้นเป็นธรรมชาติกลางๆไม่เข้าใครออกใคร พระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์แล้วท่านไม่เข้าใครออกใคร ใครตำหนิติชมพระองค์ก็เคยมาแล้ว ถึงขนาดเขาจ้างวานคนไปด่าพระพุทธเจ้า ก็เห็นอยู่แล้วในคัมภีร์ เสด็จไปบิณฑบาตที่ไหนก็ถูกเขาด่าเขาว่าไอ้อูฐไอ้ลายหัวโล้นโกนคิ้ว ทุกอย่างว่าไป ไอ้ขอทานเลย มันก็เฉยไปเยี่ยมันไม่สนใจพระอานนท์ที่มีกิเลสอยู่นั่นเอง เดือดร้อนวุ่นวาย ขอทูลอาราธนาพระเจ้าให้เสด็จไปโปรด บ้านอื่นเมืองอื่นที่เขาไม่ตำหนิติฉินนินทาอย่างนี้ พระองค์ก็คงถ้าเป็นอย่างเราก็เรียกว่ารำคาญหู แล้วจะไปบ้านไหนละอานนท์ ไปบ้านโน้นถ้าบ้านโน้นเขาก็มีปากเหมือนกันถ้าเขาว่ามาเราก็มีหูเหมือนกันเขาตำหนิมาเราจะว่ายังไงไปบ้านนั้นเขา เรียกว่าไงมันก็เหมือนกันเนี่ย ไปบ้านนั้นจะมีก็ไปบ้านนั้นสุดท้ายก็โลกแคบไม่มีที่อยู่เพราะมีที่ตำหนิติเตียนและเชยชมทั่วโลกดินแดน เรื่องจากดีกับชั่วมันมีอยู่ด้วยกันไปที่ไหนมันก็มี เราจะไล่ไปโยตั้งบ้านนั้น ทำบ้านนั้นเขาตำหนิแล้วแต่เขาด่าแล้วจะว่าไงไปบ้านนั้นแล้วบ้านนั้นเขาด่าแล้วว่าไงสุดท้ายไม่มีบ้านอยู่ นั่น เฮ้ยอานนท์จะไปคิดอย่างนั้นนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของโลกสงสาร โลกธรรมแปดมันมีอยู่อย่างนี้ประจำโลก ได้มาเสียไปนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเป็นอยู่นี่ทั่วๆไปแหละนี่ ไปที่ไหนมันก็มีอย่างเดียวกันนี่ หรือไม่ควรไปให้ดูเจ้าของชำระจิตใจเจ้าของ มันบกพร่องตรงไหนให้แก้ไขดัดแปลงจุดที่บกพร่องเราก็สมบูรณ์ไปในตัวของเราเอง ท่านก็ยกองค์ท่านขึ้นมาสำหรับเราตถาคตเหมือนกับช้างที่ก้าวเข้าสู่สงครามไม่พร่ำพรึงต่อลูกศรที่จะมาจากทิศทั้งสี่ เราตั้งหน้ารบเท่านั้นนั่นว่างั้น ตั้งหน้ารบก็คือตั้งหน้าดำเนินด้วยความเป็นธรรมประจำองค์ศาสนาเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าไม่เห็นว่าอะไร เรื่องความตำหนิติชมมันมีอยู่ทั่วไปนั่นแหละว่าแต่มันอยู่ เกิดที่ไหนมันก็ไปเป็นผลที่นั่นเกิดจากปากไก่ก็เป็นผลที่นั่นไม่ว่าเกิดทางดีทางชั่วเกิดจากปากที่พูดดีพูดชั่ว มันก็เป็นผลย้อนเข้ามาหาผู้ทำ ผู้ทำก็คือผู้เป็นต้นเหตุ เหตุเกิดที่ไหนผลมันก็เกิดที่นั่นเนี่ยมันก็มีเท่านั้นเอง เราจะไปมองดูตั้งแต่นอกๆใครว่าที่ไหนก็มีแต่จะแว่แว่จะเขาเถียงไม่ดูหัวใจเจ้าของ หัวใจเจ้าของบกพร่องมันถึงไปโกรธให้เขานั่น ถ้าใจไม่บกพร่องไม่โกรธ เขาจะดุจะด่าจะว่าอะไรก็เฉยเหมือนหมาปล่อยหำเข้าใจไหมหมาปล่อยหำถ้าไม่เข้าใจไปดูหำ ไอ้หยองมันที่มันนุ่งผ้าเมื่อไหร่สักทีมันเฉยของมันไปอย่างนั้นนะ ใครก็เรียกก็รู้ว่ามันหมาแล้วไปสนใจกับมันอะไรเนี่ย อันนี้มันก็อย่างนั้นเลย ใครว่าที่ไหนก็ไปดูตั้งแต่นอกไม่ดูเจ้าของที่บกพร่อง เราไม่พอใจในความไม่พอใจคือเราเองนี่ยังบกพร่องจุดนี้นะแก้ตรงนี้พอแก้ตรงนี้แก้กันไปแก้ไปใครว่าอะไรก็มันก็เฉยมันพอแล้วแก้ดีแล้วไปที่ไหนก็สบายไปหมด แต่ถ้าแก้ตัวไม่ได้ไปไหนทุกข์ทั้งนั้นละคนเรา ขอให้แก้ที่ตัวบกพร่องที่ตัวนะ อย่าไปเข้าใจว่าเขาตำหนิเราว่าเขาไม่ดีเขาชมว่าเราเขาดีอย่างนั้นใช้ไม่ได้ต้องดูตัวของเราเองเขาตำหนิเราว่าไม่ดีเราไม่ดีตรงไหนอย่างที่เขาว่าถ้าเป็นอย่างเขาว่าจริงแล้วก็แก้ตรงนั้นเสียนะ เขาชมว่าดีหรือไม่ดีก็พิจารณาตัวเองตลอดเวลานี่เรียกว่าผู้มีธรรมในใจ เรื่องดีเรื่องชั่วจะเข้ามาสู่ใจใจจะเป็นผู้รับทราบได้ทั้งหมดแล้วควรแก้ไขถอดถอนและแก้ ควรส่งเสริมไปเรื่อยนั่นเรียกว่าผู้ปฏิบัติตน ทำมาอย่างนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม ไปคอยเอาตั้งแต่ความดีความชอบความชมเชยสรรเสริญจากปากคนหูคนใช้ไม่ได้นะต้องดูตัวเองเอาจากตัวเองสิเขาตำหนิมายังไงยังไงนั้นเป็นเหมือนกับครูเหมือนกับอาจารย์ เตือนเราสอนเราบกพร่องตรงไหนตรงไหนเราแก้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ คนเรามันก็ดีไปเรื่อยๆนั่นแหละเมื่อมันถึงดีเต็มที่แล้วนี่จะตำหนิหรือชมมันก็เท่ากัน เป็นส่วนเกินทั้งหมด เขาชมมามันก็เกินเพียนน้ำเต็มแก้วแล้ว เขา ชมเชยเขาสรรเสริญก็มีน้ำหนักเท่ากันเป็นส่วนเกินอย่างเดียวกัน ไหลล้นออกอย่างเดียวกันหมดนั่น ถ้าพอจิตพอใน สภาวะธรรมทั้งหลายแล้วก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นธรรมทั้งแท่ง หากเป็นธรรมชาติเอง จะบังคับให้มันติดมันก็ไม่ติด ถ้าจิตพอตัวแล้ว บังคับให้ดีกว่านั้นก็ไม่มีให้ชั่วกว่านี้ก็ไม่มี เรียกว่าจิตพอตัวแล้ว หนังสือเล่มนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์แก่ชาวพุทธเราบ้างแล้วนะ คันถ้าว่าจะสมก็สมกับ ความเสียสละของเรา ที่ถึงขนาดที่ว่าเป็นก็เป็นตายก็ตายนี่ ติดแนบอยู่กับความเพียรเลย นี่เราติดแนบมาตลอดถึงในพูดย้อนพูดถึงเรื่องการพิจารณาย้อนหลังของเรา ตั้งแต่ประกอบความเพียรมาจนถึงที่ยุติกันเนี่ย การประกอบความเพียรเรา ได้มีความอ่อนแอท้อแท้เลวไหลหรือถอดถอนตนเอง ด้วยความอ่อนเปียกไปอย่างนั้นมีที่ตรงไหนเนี่ย มันไม่มีก็บอกไม่มีเนี่ย ก็ได้ชมเจ้าของโอ้มันไม่ถอยนะ ถึงจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนจะเป็นจะตาย ไม่ถอยอยู่ตลอดเวลามันถึงได้มาถึงอย่างนี้นั่น ถ้าถอยเสียที่ไหนแล้วก็จมไปเลยนี่ คือไม่ถอย นี่ก็ได้ชม ความหมายมั่นปั้นมือ พูดให้เต็มยศก็คือว่าความหมายมั่นปั้นมือต่อมรรคผลนิพพานต่อแดนอรหันต์นี่เต็มหัวใจ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรอ่อนนะ ร่างกายมันจะไปไม่ได้อย่างที่เคยพูดให้ฟังเอาไปไม่ได้อยู่ซะก่อนสิ ใจไปได้อยู่ใจต้องไปนั่น มันก็หมุนติ้วติ้วของมัน นี่แหละด้วยอำนาจแห่งความมุสาพยายาม มันฝ่าฝืนอุปสรรคไปได้โดยไม่ต้องสงสัย ถ้าเราไม่ฝ่าฝืนไม่ โต้ตอบหรือไม่ลบรากันแล้วมีแต่แพ้โดยแต่เดียวใช้ไม่ได้เลยนะ ต้องสู้สู้ตลอด ผลอย่างการต่อสู้สู้กับการฆ่าศึกศัตรูได้มาคือความสุขความเบาใจของเรา เช่นมันจะไปทำความชั่วไม่ให้ทำนะ เอามันจะไปก็ทำไปไปแต่ใจ ใจยังห้ามไม่ได้ไม่ให้ ร่างกายไม่ให้ไปเอาใจไปจะไปให้ไปเวลายังห้ามใจไม่ได้นะ พอหนักเข้าหนักเข้าห้ามได้ทั้งใจใจก็ไม่ไป พอแยบออกมานี่ว่าจะเป็นทางดีทางชั่วประการใดมันจะทดสอบกันทันทีทันที นี่เรียกว่ามันทันกันสติปัญญาจะรอบตัวรอบตัวพอแยบมาทางชั่วหรือทางดีมันจะรู้ทางดีก็เป็นสิ่งที่เราเสริมไว้แล้วมันก็หนุนกันทันทีถ้าเป็นทางชั่วปัดออกทันที ทันทีทันที นี่เข้าถึงใจแล้วเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนร่างกายก็ต้องอาศัยใจบังคับ คือ คิดที่แรกใจมันดื้อ เอาถ้าใจดื้อเอามันอยากคิดแต่มันคิดไปแต่เราจะไม่ไปตามที่มันคิดว่าอยากไปแล้วไม่ไปตามนั้นเนี่ย ห้ามเอาใจอันหนึ่งห้ามร่างกายไว้ไม่ให้ไปไม่ให้ทำสิ่งชั่วทั้งหลายเอามันอยากทำในจิตก็มันคิดเอาห้ามมันไม่ได้เอาห้ามมันคิด สิ่งที่ห้ามได้คือการทำตามความคิดไม่ให้ทำนั่นไม่ให้พูดนั่น เอาตอนนี้ก่อนต่อมาก็คิดก็ไม่ให้คิดพูดก็ไม่พูดมันบังคับเข้ากันได้จนกระทั่งแยบปั๊บมารู้ทันทีขาดสะบั้นไปเลยนั่นเห็นไหมล่ะ การฝึกฝนอบรมจิตใจดีอย่างนั้นนะ ดีเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วอยากเข้าไปเท่าไหร่ทำยิ่งจ้าขึ้นจ้าขึ้นกำลังบังชาความเฉลียวฉลาดแหลมคมทุกอย่างอยู่กับธรรมหมด กิเลสนี่หมอบหมอบเรื่อยถึงขนาดที่ได้คุยเขี่ยวขุดค้น บางทีมันเราก็เคยพูดมันเป็นในจิตนี่ เอาซะจนกระทั่งปรากฏว่ากิเลสนี้ไม่มีเลยในหัวใจคือมันหมอบ ส่วนละเอียดมันยังหมอบอยู่ด้วยนะไม่เพียงส่วนละเอียดเฉยๆมันยังหมอบยังหลบยังซ่อนอยู่ มันก็แสดงตัวขึ้นมาเสียอันหนึ่งฮะ มันไม่ใช่สำเร็จแล้วเหรอ มันเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาแล้วนี่ มันเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมานี่เนนมีกิเลสทั้งตัวทั้งที่ไม่เชื่อมันนั่นน่ะมันมีอันหนึ่งแทรกเป็นมาเหงือมันไม่เป็นพระอรหันต์น้อยๆแล้วเหรอ นี่เวลากิเลสมันหมอบ ทั้งที่เราไม่ได้เชื่อมันนะ มันยังมีอันหนึ่งที่มันคอยฟัดคอยเวียงคอยจับกันอยู่มีถ้ามันขาจับที่ไหนมันก็เงียบเงียบฮะมันไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆแล้วเหรอ คิดมันคิดของมันเฉยๆนะแต่ความสำคัญเราไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็รู้อยู่ว่ามันยังไม่หมดเพียงว่ามันละเอียด ถึงขั้นที่ว่าฮะ ไม่จะเป็นพระอรหันต์น้อยๆองค์หนึ่งขึ้นมาแล้วเหรอ สักเดียวเสือใหญ่ก็โผล่ขึ้นมานี่อรหันต์น้อยดูเข้าใจไหมนี่อรหันต์น้อยลายพาดก่อนนี่ซัดกันเลยนั่น จะใหญ่ขนาดไหนก็เถอะ ถ้าลงสติปัญญาขั้นนั้นแล้วอย่าว่าแต่เสือโคร่ง ปู่เสือโคร่งมาก็พังกันหมดนั่นแหละ นี่ถึงขั้นสติปัญญาที่เกรียงไกรพับเท่านั้นขาด ขาดฟังที่พี่น้องทั้งหลาย เวลามันหนามันแน่นอยู่เราขาดสู้มันไม่ได้นะ หงายตลอดเลย เวลาธรรมะ เกรียงไกรแล้วเนี่ยกิเลสมีแต่หงายทั้งนั้นไม่หงายขาดสะบั้นไปเลย นิพพานได้อยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อม เพลินไม่มีวันมีคืนมีปีมีเดือนหมุนติ้วติ้วอยู่ภายในที่จะให้หลุดให้พ้นให้หลุดให้พ้นนั่น ถึงกาลเวลาของธรรมมีกำลังแล้วเป็นด้วยกันในหัวใจทุกคน ใครไม่มีหญิงมีชาย ขอแต่ใช้ความมุสาพยายามซึ่งไม่มีเพศเหมือนกัน ใครใช้คนนั้นได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวแล้ว ถ้าใครวิจะอืดอาดอืดอาดอยู่เลยท้าทายพระพุทธเจ้าด้วยกองมูดกองพูดเต็มหัวใจเจ้าของท้าทายเท่าไหร่มันก็ยิ่งจมแล้วกองมูดกองพูดนี่นะยาวกองมูดกองพูดไป ท้าทายกับทองคำทั้งแท่งคือธรรมอันเอกของศาสนา ไม่สมควรอย่างยิ่งเราที่เป็นมนุษย์และเป็นชาวพุทธ <coughs> ให้พยายามพากันตื่นเนื้อตื่นตัว <coughs> แก้ไขดัดแปลงตนเอง เราจะดีได้ทุกคน ทำไม่คือไม่ล้าสมัยสดๆร้อนๆที่จะ ทำคนให้ดี จากการปฏิบัติของตัวเอง และ กิเลสก็เหมือนกันทำคนให้ชั่วจากกันหลงตามมันด้วยกันสดๆร้อนๆเหมือนกันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากันระหว่างกิเลสกับธรรมว่าอันไหนคืออันไหนล้าสมัย ไม่มี เวลานี้กิเลสมันกำลังทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยอยู่ในหัวใจสัตว์ ธรรมนี่ก้าวไม่ออกเพราะเราไม่นำมาก้าว ธรรมก็เลยกลายเป็นของคลือไปเยอะเพราะเจ้าของทำตัวเป็นคนคลือจากธรรมทั้งหลายมันก็ไม่มีธรรม เมื่อหมุนธรรมเข้ามาสู่ใจธรรมทันสมัยทันที คว้าไหนได้นั่นแหละคว้าดีได้ดีคว้าชั่วได้ชั่ว มันอยู่กับหัวใจของเราทุกคน <coughs> จะปล่อยอย่าวางตัวเองนะ เราอย่าไปเชื่อใครไม่ใช่ สรณังคัจฉามิของเราละ กิเลสความโลภสรณังคัจฉามิมีที่ไหนฮะ ความโกรธราคะตัณหาสรณังคัจฉามิ ได้ผัวได้เมียคนละ20 30คนละร้อยละพันสรณังคัจฉามิอย่างเอกมีไหมล่ะมันไม่เห็นมีเห็นแต่มีแต่หมากัดกันในครัวเรือนนั่นเข้าใจไหมตั้งแต่ผัวเดียวเมียเดียวยังทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะยังไงก็ไอ้ลิ้นกับฟันมาอยู่ด้วยกัน <laughs> เคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็กัดกันละลิ้นกับฟันกับผัวกับเมียละลิ้นกับฟันเจ้าของก็คือสติ เป็นผู้คอยกำกับดูแลให้เคี้ยวไปเรื่องเคี้ยวนั่นนะ มีอะไรเคี้ยวลงไปอย่าเคี้ยวแต่ขี้หมูขี้หมาก็แล้วกันเข้าใจไหม